กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เลยมาอยู่กับ Over Oh My God King VH นะฮะ เฮ้ย นั่นไข่อ่ะพอมดนั่นไข่เนี่ย
ฉันรู้จักแต่อนาคต
อนาคตเหรอ
จ้า
เออ อนาคตแฮะ น่าจะมาช่วยเราสู้กับวอลออฟฟิศเหรอ
โอ้โชคร้ายจังทำไมนายไม่มีอะไรนะเขาเรียกที่เป็น MC หุ่นยนต์
สายบอก
นั่นแหละทำไมแกไม่มีฉันต้องการกระสุน
โอ้โห จะเอาอะไรมากไม่มีตังค์เข้าใจไหมแพนเทอร่ายังไม่ได้ฆ่าเลย
เดี๋ยวฉันจะช่วยแกฆ่าแพนด้า
ไม่ใช่แพนเทอร่าไม่ใช่วอลออฟฟิศเว้ย
โอ้ sorry ต้อง
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมฟัง
ฉันไปรอในนรกนะ
ไปรอในนรกเลย
ว่าจ๋า
ฉันเริ่มจะลงไปแก้ไขอะไรนิดหน่อยไปติดบัฟอะไรบางอย่าง นั่นไข่ <laughs> ลงไปเมื่อกี้นั่นใช่ ที่จะเรียกนะว่าใบหม่อนแล้วกันนะ
ก็ได้
ว้า
โอ้ยแมงมุม โอ้ยตกลงมาตายเลยโดนแมงมุม
เฮ้ยแมงมุมปีศาจ
เราคนตายกันเต็มเลย
ขัดฉัน
นี่ลงนรกอะนะ
ลงไปเลยนี่พี่ตามไป
กำลังไปจ้า
พี่มีน้ำยาพี่มีชื่อเพิ่มบัฟอีก2อันแล้วก็น้ำยาเพียบ
แล้วว่า
โอเคเราพร้อมแล้ว
แล้วเมื่อเราจะทำอะไรไปมากมายด้วยนะ
เปิดด้วยอันนี้ด้วยโปเกมอน
ก่อนจะเปิด
ตายอีกแล้ว
โอ้ย
ถอดตี
เดี๋ยวเราจะว้าไปตอนที่ถึงนรกเลยนะ
ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
หมดเยอะเลย
โอเคมันเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับขอโทษที
อุ้ยอุ้ยมันว้ามันว้า